สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ คลิปนี้เรามาดูความรักให้กับคนธาตุไฟค่ะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะ ก่อนอื่นต้อง Happy Birthday ให้กับคนที่เกิดราศีธนูก่อนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงนะ สมหวังในความรักกันทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status ไหนก็ตามนะ ขอให้ชื่นมื่นมีความสุขใครโสดอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่ ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ ได้พัฒนาสมหวังลงเอยกับคนที่คุณต้องการนะ แล้วก็เกิดเป็นคนรักมีคู่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันหวานชื่นนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องเราเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะ ลองเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้ค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อน ว่าแม่นยำแค่ไหน ถ้าเกิดอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงกับคุณหรือว่าไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง take serious ค่ะ เราฟังเป็น entertainment ฟังสนุกสนุกหรือว่าถ้ามันมีความใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณก็นำแนวทางไปปรับใช้เปิ้ลก็ยินดีมากๆเลย กับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะ แนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะ ช่องของเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิดสองอย่าง เปิ้ลมีคลิปสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ลองไปหากันดูได้นะคะ ไพ่ที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิม มีไพ่ Character Emotion Card นะ Tarot ค่ะ Love Story Oracle แล้วก็ไพ่คู่บุญอ่ามาเริ่มกันเลย คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ความรักของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นอย่างไรนะคะมาไพ่คู่บุญอยากจะบอก energy คุณว่ายังไงบ้างมาค่ะ ไพ่คู่บุญบอกว่าคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ความสามารถหลากหลายอ่ะช่วงนี้คุณอาจจะแบบได้ทำนู่นทำนี่หลายอย่างแบบ multitasking ก็ได้นะ คือได้ทำนู่นทำนี่หลากหลายมากมาย หรือคุณอาจจะไปเจอเจอใครที่เป็นคนเก่งอ่ะเป็นคนมีความสามารถก็ได้ ซึ่งอยู่ใกล้แล้วดีเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อน คนรู้จักคนใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณไปชอบ ก็ได้คุณอาจจะเป็นคนชอบคนที่แบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความสามารถหลากหลายอันนี้เนี่ยจะเป็นคุณหรือจะเป็นใครที่อยู่ในชีวิตของคุณนะ มาดูว่าแต่ละสถานะมันจะลิงก์ยังไงได้บ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Cards ก่อน มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างไหนดูซิไพ่จะบอกว่า บ้าอำนาจอ่า ติดโซเชียล ฐานะดีอ่า ปากไม่ตรงกับใจ ปากแข็งอ่าปากไม่ตรงกับใจกับปากแข็งนี้มาต่อเนื่องกันเลยนะเซ็กซ์อือหือจ้ะอ่ะคนโสดเปิ้ลก็มองว่าคุณน่าจะได้สังคมได้เจอเจอคนเยอะแยะฐานะดีเนี่ยจริงๆคนเป็นคนมีความสามารถก็จะเป็นคนที่ฐานะดีโดยปริยายอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบมีการขยันขันแข็งทำมาหากินเนาะแล้วบ้าอำนาจแปลว่าตัวคุณเองค่ะอาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์มากขึ้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นเพราะความสามารถของคุณก็เป็นไม่ได้หรือคุณอาจจะไปเจอเจอคนแบบนี้ได้จริงๆนะไปเจอคนที่แบบ อพอบ้าอำนาจนะมีอีโก้เยอะๆก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ยเราไปชอบใครเราก็อาจจะยังไม่กล้าพูดนะว่าเราไปชอบเขาหรือถ้าเกิดว่าไปเจอคนแบบนี้เขาก็อาจจะชอบเราแล้วเขาก็ไม่กล้าบอกก็เหมือนกันได้เหมือนกันเลยนะแล้วก็อาจจะเจอเจอหรือพูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้เจอเจอจากหน้าที่การงานหรือโซเชียลมีเดียก็ได้ทั้งสิ้นนะเซ็กซ์แซ่บในที่นี้เปิ้ลมองว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์คุณจะดูมี charisma เนอะน่าดึงดูดใจแล้วก็จะเป็นในทางสิบแปดบวกอะไรแบบนี้ที่ดูแบบเซ็กซี่แบบน่ารักอะไรแบบแบบนี้หรือคุณอาจจะไปเจอคนแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะมันอาจจะแบบนะถ้าเกิดคุณต้องการความสัมพันธ์นะในเชิงแบบนี้นะสิบแปดบวกคุณอาจจะต้องแบบ นิดนึงนะบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าพูดตรงๆกับแฟนตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็อาจจะต้องมีการแบบ ทำอะไรสักอย่างเป็นการส่งสัญญาณอ่ะก็เป็นไปได้หรือมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความแบบดูดดื่มหวานแหววอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่ Correct Emotion Card ตรงนี้เนี่ยจะลิงก์ยังไงบ้างนะแต่ Energy โดยรวมเปิดมาทุกใบคือดีหมดเลยนะ มาเรามาเริ่มกันที่คนโสดค่ะทาโร่บ้างนะคนโสดโสดสนิทโสดแบบมีแบบแอบมองแอบชอบก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณมาค่ะคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Tower อาจะเจอใครแบบกระทันหันหรือเปล่า The World อ่า ออนไลน์จริงๆ Queen ถือเหรียญเจอคนที่ถูกใจใช่เลยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ออนไลน์นะสองดาบนะ Justice ค่ะแล้วก็ Queen ถือไม้โอ้โหมีความแบบเซ็กซี่เซ็กแซ่บมากอ่าต้องบอกแบบนี้ค่ะคนโสดคุณมีโอกาสเจอคนที่คุณถูกใจใช่เลยแบบกระทันหันอาจจะมาจากหน้าที่การงานก็ได้หรือออนไลน์ก็ได้แต่ว่าเราก็จะมีความไม่แน่ใจอะว่าเอ้ยเขาชอบเราไหมเขามีความรู้สึกที่โอเคกับเราไหมหรือว่าเราจะจีบเขาดีไหมหรืออะไรเงี้ยสองดาวมันเป็นไพ่ของความลังเลสับสนเนาะเพราะว่าเขาอาจจะนิ่งบางทีก็ลุกเขามาคุยบางทีก็นิ่งอะไรเงี้ยก็ได้หรือตัวเราเองก็ได้นะที่มีความสับสนว่าจะจีบดีไม่จีบดีเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็จะมีความแบบเดี๋ยวก็เข้าไปคุยกับเขาสักพักหนึ่งก็แบบเอองั้นเบรกดีกว่าแบบถอยออกมาดูท่าทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีความงงๆแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้แต่แน่นอนค่ะดูจาก energy แล้วมีโอกาสเจอเจอ คนที่เข้ามาจากเนี่ยแหละ จากการที่คุณทำงานหรือว่าออนไลน์หรือใดๆก็ตามแบบที่คุณไม่คาดฝันค่ะ เพราะ The Tower มันคือความไม่คาดฝันเนาะ เจอแล้วมันถูกแบบ spark มันดูแบบชอบ มันดูแบบสนใจอะไรประมาณนี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะ เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะชอบคนที่มีความสามารถอย่างที่บอกเนอะ หรือตัวคุณเองค่ะ พอดีต้องไปทำนู่นทำนี่แล้วมันเจอคนเยอะเนอะ ด้วยความสามารถที่คุณมี มันก็เลยทำให้คุณมีความแบบโอกาสได้เจอเจอใครบางคนจากการที่คุณต้องไปมี connection ติดต่อสื่อสารพูดคุยออนไลน์หรือว่าทำงานใดๆก็ตามนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปไพ่อะมันยังไม่ได้เป็นไพ่ถ้วยขนาดนั้น คือยังไม่ได้แบบ in love ขนาดนั้น แต่มันมีความ spark ค่ะ มีความแบบโอ๊ยคนนี้น่าสนใจจังเลย อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูดีมีออร่าหรือเป็นคนเก่าๆวนเวียนก็ได้นะ เพราะ The World มันคือคนที่คุณรู้สึกแบบคนนี้ perfect จังเลย ถ้าเป็นคนใหม่ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่แบบ เฮ้ย เราเคยคุยกัน แล้วก็อยู่ๆช่วงนี้ก็ได้มาคุยสานสัมพันธ์ หรือว่าได้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็เป็นไปได้ อะ ค่อยเป็นค่อยไป energy ค่อนข้างดีสำหรับคนโสดนะคะ ก็ ใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ สิบห้า วันนี้ก็ขอให้คุณ enjoy life ไปก็แล้วกันนะ ต่อมา Love Story Oracle มาดูค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ มันจะ support ไหมอ่ะหล่นออกมาแล้วเอาเลยแล้วกันเนาะ Confusion นี่ไง สับสนเหมือนสอง สองดาบเลยเนอะ คือแบบ เฮ้ย เขาชอบเราหรือเปล่า ทำไมเขาดูเหมือนจะลุก เดี๋ยวเขาก็หายไป หรือว่า เฮ้ย คนคนนี้เราควรจะจีบเขาดีไหม เขามีแฟนหรือยัง อะไรเงี้ย มันจะมีความเหมือนแบบคิดเยอะ คิดมาก วนไปวนมา วนไปวนมาในหัวของคุณ ค่อนข้างเยอะ เปิ้ลก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ข้อพิสูจน์ หรือไม่ได้สามารถตกผลึกได้เนอะในช่วงจังหวะเวลานี้นะว่าเฮ้ย เราจะได้ความชัดเจนว่าเขามีแฟนหรือยัง หรือยังไม่มี หรือเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรา เปิ้ลมองว่ามันจะงงๆ แต่ว่าคุณก็จะยังคงสานสัมพันธ์ค่ะ เปิ้ลมองว่าถ้ามันมีคนเข้ามานะ มันก็จะยังคง continue ไปค่ะ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายก็ได้ หรือว่าแบบ เออ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ แต่ก็ยังแบบ อ่ะงั้นก็ไหลๆไปก็ละกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดปล่อยไหลๆ enjoy your life ค่ะ มีความสุขกับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่เนาะ แต่แค่ว่าอย่าเพิ่งไปเผลอใจอะไรเยอะ เพราะว่าให้เราค่อยๆศึกษาไปละกัน เพราะคนที่เข้ามาคุณก็จะยังงงแหละว่า เฮ้ย เขามาจีบ หรือว่าเขาแค่เป็นเพื่อน หรือเขาต้องการอะไร หรือเขาแค่เล่นๆ หรือเขาจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีความงงๆ หรือตัวเราเองก็ได้ค่ะ ที่ยังมีความสับสนว่าเราชอบเขา หรือว่าเราแค่สนุก หรือว่าแค่แบบเออ ก็แค่เหมือนเพื่อนคนนึงอะไรเงี้ย มันก็จะมีความยังงงๆอยู่เนอะ สิบห้า วันนี้ถ้าเกิดยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรก็ปล่อยไหลๆไปก่อนนะจ๊ะ นี่คือคนโสดธาตุไฟนะ อ่ะ ต่อมา คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง งงๆ ยังแบบไม่รู้ความสัมพันธ์เราเป็นยังไง มาดูกันค่ะว่า สิบห้า วันนี้ความสัมพันธ์จะพัฒนาไหม หรือจะเป็นยังไงมากขึ้นนะ มา สิบห้า วันนี้นะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มา สองถ้วยไอ้ยะสิบถ้วยอืม energy ดีเลิศมาก High Priestess สมกับเป็นช่วงวันเกิดเนาะใครที่เกิดราศีธนูนะห้าดาบอ้าวทำไมล่ะจ๊ะ Wheel of Fortune อะแล้วก็หนึ่งดาบอะ โอเคอะระวังความใจร้อนคนธาตุไฟจะเป็นคนที่ใจร้อนใช่ไหมคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะพอเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์อะมันดำเนินมาแบบมีความสุขมากเลยอะไม่ว่าความสัมพันธ์คุณจะเร็วช้ามากน้อยแค่ไหนนะสองถ้วยมันคือแบบเออแบบมันเหมือน in love เนาะสิบถ้วยคือเราอยากจะเป็นครอบครัวกับเขาอะไรแบบนี้เนาะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยอยากชัดเจนแล้วอะอารมณ์คุณก็เลยจะมีความไม่นิ่งค่ะทั้ง High Priestess ทั้ง Wheel of Fortune ออกมาบอกว่า เฮ้ยทำไมแบบถ้าเกิดมันดีขนาดนี้ทำไมมันไม่พัฒนาฉันต้องการความชัดเจนนะเรากับเธอเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความอารมณ์แปรปรวนมีความต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคบคบกันไปแล้วมันดีแล้วถ้าเกิดว่าไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะแปลว่าเธอไม่ได้จริงจังกับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคิดต่างๆนานาห้าดาบระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งในเชิงที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเนาะตอนนี้อารมณ์เราแปรปรวนด้วยความว่าเราเป็นคนใจร้อนแล้วเราเห็นความสัมพันธ์มันดีแล้วก็อยากจะพัฒนาอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูดีๆด้วยค่ะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขา รู้สึกพร้อมหรือยังในการที่จะขยับความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์ของคนสองคนมันคือคนสองคนที่จะต้อง เดินไปพร้อมๆกันถูกไหมถ้าเกิดคุณแบบรีบอีกคนนึงเขาแบบเออยังไม่รีบอยากค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนค่อยๆดูไปก่อนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาละหรือคุณสองคนเป็นคนที่มีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะห้าดาบขึ้นมาเนี่ยมันหมายความว่ามันมีคอนฟ lict ในความสัมพันธ์อาจจะมีความคิดเห็นไลฟ์สไตล์มุมมองต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความงงๆถ้าคุณสองคนไม่เปิดใจพูดคุยกันหรือสื่อสารกันดีๆเนี่ยมันจะมีความงงและคิดเองเออเองได้เพราะคุณมีความสับสนอยู่แล้วเนาะ High Priestess กับ Wheel of Fortune อะถ้าเงียบแล้วเลือกที่จะคิดเองเออเองมันมีโอกาสที่คุณจะคิดคนละทางกับเขาเพราะว่าห้าดาบมันออกมาบอกว่า conflict นี่คือมันมีความแตกต่างกันในเชิงความคิดทัศนคติก็ได้การใช้ชีวิตต่างๆนานาก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะชัดเจนเนี่ยอย่าคิดเองเออเองแนะนำให้สื่อสารเนาะ communication is the key ค่ะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณสื่อสารกันคุณเข้าใจกันมากขึ้นคุณจะไม่นอยแล้วคุณจะไม่งงก็แล้วกันเนาะคือมันรักกันดีแล้วอะ energy ความรักอะมันมีอยู่แล้วแต่อย่าคิดเองเออเองก็แล้วกันบางทีมันมีเรื่องของความแบบปากไม่ตรงกับใจเหมือน character emotion card บอกเนาะคือแบบรักกันแล้วอะแบบแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรตรงๆบางอย่างก็เก็บไว้ในใจคิดว่าอีกฝ่ายนึงต้องรู้เองอะไรอย่างงี้เนาะพอเขาไม่รู้หรือเขาไม่ได้ทำแบบที่คุณคาดหวังคราวนี้ก็มานอยมารู้สึกไม่โอเคได้เพราะฉะนั้นขอให้คุณสื่อสารกันออกไปแบบตรงไปตรงมาด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์ความสัมพันธ์มันจะดีมากเลยเพราะทั้งสองถ้วยกับสิบถ้วยอ่ะคือมาดีแล้วนะ energy คือมันมีความเข้ากันได้มากๆเลยแต่ว่า เราต้องสื่อสารเนอะคิดถึงก็บอกคิดถึงหรือว่าอยากเจอพูดอะไรอยากให้เขาทำอะไรก็คือพูดกันตรงไปตรงมาอย่าไปรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคน take action อย่างเดียวเพราะว่ามันจะมีความสับสนและไม่เข้าใจเยอะพอไม่เข้าใจปุ๊บคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่สุดประมาณนี้นะยังไม่ได้เห็นนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาในสิบห้าวันนี้ไหมถ้าเกิดคุณพูดตรงไปตรงมาว่าเออเนี่ยเออ หาทางพูดเนาะในทางที่มันดูแบบโอเคแล้วกันแต่ถ้าเพิ่งคบกันแป๊บนึงอ่ะก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปถามสถานะว่าคืออะไรกันนะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบขัดแย้งกันได้คุณลองดูท่าทีเขาก่อนหรือว่าคุณก็ต้องใช้วิธีอะไรบางอย่างเนาะต้องเทคนิคอะแต่ละคนแต่ละคู่ไม่เหมือนกันคุณลองดูแล้วกันว่าเทคนิคของคุณอะมันคืออะไรแล้วพอมี High Priestess อะถ้ามันไม่ใช่เรื่องของความอารมณ์แปรปรวนอะตัวคุณเองก็มีเซนส์นะคะว่าการกระทำของเขาแบบนี้แปลว่าเขามีใจหรือเขาไม่มีใจอ่ะเพราะฉะนั้นค่อยๆดูท่าทีก็ได้แต่ว่าการกระทำใดๆก็ตามหรือคำพูดใดๆขอให้เป็นแบบตรงไปตรงมาเนอะเพราะหนึ่งดาบมันคือความชัดเจนถ้าคุณต้องการความชัดเจนคุณไม่ต้องการงงงวยคุณไม่ต้องการคิดเองเออเองแล้วก็นอยเองเนี่ยจำเป็นต้องสื่อสารหรือเป็นการแสดงออกพฤติกรรมแบบตรงไปตรงมาความสัมพันธ์มันก็จะแฮปปี้ดีดานะคะอันนี้เป็นคำแนะนำก็แล้วกันต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง ไพ่อยากบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่า Open up เปิดใจค่ะอย่าคิดเองเออเองมีอะไรก็แบบกล้าๆพูดบางทีเราจะรู้สึกว่าเออเราอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งชวนเราไปดูหนังจังเลยแต่ว่าเราเองก็แบบรอเขาแล้วก็เหมือนพูดอ้อมๆอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้พูดแบบตรงไปตรงมาเนอะ Open up มันคือการเปิดใจใช่ไหมถ้าเรากล้าที่จะเปิดใจลองทำในสิ่งที่คือบางทีเราคิดเองอะเนาะมีอคติกับตัวเองว่าไม่เอาอะไม่พูดดีกว่าไม่ดีนู่นนี่อะไรเงี้ยลองค่ะเปิ้ลแนะนำว่าถ้าลองพูดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยมันอาจจะง่ายในความสัมพันธ์กว่าเดิมขึ้นเยอะก็ได้เพราะคุณทำแล้วสำเร็จครั้งหนึ่งคุณจะเออจริงๆมันก็พูดตรงๆมันก็ง่ายนี่ทำไมเราต้องแบบ อ้อมค้อมหรือต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนยุ่งยากด้วยอ่ะก็เป็นไปได้นะเปิดใจและความสัมพันธ์นี้จะดีเปิ้ลมองว่ามันไม่ได้มีอะไรไม่ดีในความสัมพันธ์นี้เพราะไพ่มันดีหมดเลยนะใครอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอให้คุณเปิดใจอ่ะคนคนนี้โอเคนะเขาก็ชอบคุณเหมือนกันจากพลังงานที่เปิ้ลเห็นนะก็ยินดีด้วยบางทีเราแบบเอ้ยคนนี้แบบจริงใจจริงไหมนะเราก็ชอบเขานะแต่เราก็ไม่กล้าแบบเริ่มต้นสานสัมพันธ์หรือให้ใจไปมากกว่านี้เพราะกลัวว่าจะเจ็บอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ energy มันก็เลยบอกว่า open up จ้ะอ่าความสัมพันธ์ค่อนข้างโอเคอ่ะต่อมาคนมีคู่บ้างมีคู่คือมีแฟนแล้วหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันความรักของคนมีคู่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ energy จะเป็นยังไงเอ่ยในช่วงสิบห้าวันนี้นะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะความรักของคนมีคู่เป็นยังไงบ้าง มาค่ะ อะไรเอ่ย อัศวินถือถ้วย อ่า โอเคนะ ห้าถ้วย อ้าว ทำไมล่ะ เมื่อกี้ยังบอกว่าโอเคอยู่เลย ห้าถ้วย The Lovers ค่ะ อือหือ หกถ้วย อ่ะ ถ้วยเยอะมาก The Chariot ค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ อ่ะ คนมีคู่หลายๆคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะ อาจจะเพิ่งเปลี่ยนสถานะจากคนคุยมาเป็นแฟนก็ได้ มันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ก็แล้วกันนะ มันอาจจะมีความได้ดั่งใจบ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างนะ มันต้องปรับตัว เพราะ Chariot มันขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณสองคนอ่ะต้องปรับตัวกันเยอะ เพราะมันอาจจะมีความแตกต่างกัน เพิ่งพัฒนาจากคนคุยมาเป็นแฟนอะไรแบบนี้เนอะมันก็จะยังมีความสับสน มันยังมีความไม่ได้ดั่งใจ เพราะบางทีมันเป็นความคาดหวังเนาะ พอ พอเราเป็นคนคุยเรารู้สึกว่าเราไม่คาดหวังเยอะ แต่พอเป็นแฟนเราอาจจะมีความคาดหวังในความสัมพันธ์เยอะก็ได้ มันก็เลยต้องปรับจูนกันเยอะค่ะว่า เออ อะไรอะไรยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆคุยกัน Chariot มันขึ้นมา แปลว่า อ่า มีความแตกต่างต้องปรับจูนกัน ถ้าอยู่ใกล้กันนะ หรือบางคนบางคู่ก็อาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาเรื่องระยะทางเพิ่มเข้ามาด้วย ก็ค่อยเป็นค่อยไปถามว่าไพ่ถ้วยยังมีเนาะ มันยังมีความรักดีๆ แต่มันก็ยังมีความเหมือนแบบเก็บไว้ในใจ มีอะไรไม่พูดกันตรงไปตรงมา ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มอ่าเป็นแฟนกันนะ ก็แปลว่าอะไรต้องปรับจูน ก็แนะนำให้สื่อสารให้พูดเหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลย ให้พูดกันตรงๆ เพราะไม่งั้นคุณจะนอยเองคิดเองเออเองแบบ เฮ้ยเขาแบบไปแอบคุยกับใครอะไรยังไงหรือเปล่า The Lovers ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ด้วย ด้วยความว่าเป็นคนมีความสามารถ อาจจะตัวคุณเองหรือคู่ของคุณก็ได้นะ ที่เป็นคนเก่งมีความสามารถมีแบบ connection มีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะไรไม่รู้เข้ามาเยอะแยะ แล้วก็เป็นคนแบบ welcome ด้วย เป็นคน friendly ด้วย ใครเข้ามาก็คุยด้วย ทำให้คุณอาจจะนอยแบบเออรู้สึกไม่มั่นใจ กลัวว่าเขาจะแบบไปอะไรยังไงกับใคร เปิ้ลก็แนะนำว่าให้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบเนี่ย ก็สื่อสาร หรือมันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ค่ะที่มีเสน่ห์ พอมันมีคนอื่นเข้ามา พอความสัมพันธ์มันไม่โอเคเนาะ ณ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเป็นแฟนกันนานแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันดูไม่ค่อยโอเค มันดูมีปัญหา มันดูแบบเออไม่ค่อยจะโอเคอะไรเท่าไหร่ พอมันมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าเออมันก็ อ่าเป็นความสัมพันธ์ที่สนุกสนาน หรือคุณก็อาจจะอยากไปสานสัมพันธ์พูดคุยกับคนอื่นเนอะ ซึ่งถ้าแฟนคุณรู้ว่ามันก็จะทำให้มีปัญหาเหมือนกันอ่ะก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น อยากคืนดีก็แนะนำว่าให้เปิดใจพูดคุยกันนะ ความสัมพันธ์นี้เปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณมีปัญหารุนแรง แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เก็บไว้ในใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากไปต่อคนคนนี้ สิ่งที่เปิ้ลแนะนำคือคุณจำเป็นจะต้องไว้ใจให้อภัย และปล่อยวาง พูดคุยกันให้เคลียร์ค่ะ อะไรที่มันมีการมีปัญหากันแล้วเนอะ ทะเลาะกันไปแล้วนู่นนี่นั่นขอโทษขอโพยอะไรต่างๆนานาแล้ว ต้องให้อภัยค่ะ ถ้าคุณเก็บมาเป็นแบบเป็นเป็นเป็นปมในใจอ่ะ คือปากบอกว่าให้อภัยแล้ว แต่จริงๆในใจมันยังแบบมันยังหลอนอยู่ มันยังคิดอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังแบบดู สังกตายยังดูแบบไม่ happy แบบจริงๆเนอะเวลาคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันคุณก็จะดึงเรื่องเก่าอะขึ้นมาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์อีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าพอมันขึ้นมาห้าถ้วยมันจะเป็นเรื่องปมในใจค่ะที่ความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเพิ่งคบกันมันก็จะยังเข้ากันไม่ได้ถ้าคบกันมายาวนานแล้วมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆเก่าๆที่ทำให้คุณยังหลอนอยู่ยังกลัวอยู่แนะนำว่าต้องให้อภัยเนาะถ้ายังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้เราสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะแต่ต้องเปิดใจพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ปรับจูนยังไงความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณนะตอนนี้เปิ้ลมองว่าแตกต่างกันมากไม่ว่าจะคบกันมานานแค่ไหนคุณก็จะมีเรื่องลิ้นกับฟันทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการสื่อสารของคุณเนี่ยคือคีย์หลักเลยมีอะไรให้พูดคุยกันอย่างอนกันอย่าคิดเองเออเองเพราะมันจะทำให้มีปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยความว่าคุณมีเสน่ห์หรือคู่ของคุณมีเสน่ห์ด้วยมันก็จะยิ่งมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ซึ่งจริงอาจจะไม่ได้มีอะไรนะอาจจะเป็นเพื่อนฝูง connection หรือคนที่ต้องทำงานด้วยแต่พอมันมีความหลอนในเรื่องเก่าๆมันก็จะทำให้เราหึงหวงกลัวว่าจะไปอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณให้อภัยแล้วมั่นใจอ่ะคุยกันตรงไปตรงมาเปิดเผยจริงใจอ่ะความสัมพันธ์ใดๆก็ตามอ่ะหรือว่าคนไหนเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะคุณจะไม่หลอนคุณจะไม่กลัวเพราะว่ามันจะมีความชัดเจนเนอะเอาคนนี้เพื่อนคนนี้น้องคนนี้ลูกค้านะแล้วก็เหมือนแบบจริงใจต่อการมีอะไรก็เหมือนแบบอ่ะอยากดูอะไรหรืออยากเปิดเผยคือจะไม่ทำอะไรลับๆล่อๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะโอเคนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าความสัมพันธ์คุณเคยมีปัญหาในเรื่องของปมความหึงหวงหรือมีความเจ้าชู้หรือไปคุยอะไรกับใครแล้วมันมีการจับได้หรือมีความเสียใจอ่ะ อ่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันจะปลดล็อกหรือมันจะค่อยๆคลายความกังวลไปได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องแสดงความจริงใจ เนอะแต่ถ้าเกิดว่าไม่แสดงความจริงใจอ่ะโอกาสที่มันจะแบบยังคงมีปัญหาเรื่องเดิมๆอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แนะนำก็ละกันสำหรับคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์นะถ้าไม่มีก็ค่อยๆปรับจูนเพราะว่าดูเป็นคู่ที่มีความแตกต่างเหมือนขาวกับดำอย่างเงี้ยสฟิงค์ขาวดำแบบเนี้ยมันก็แปลว่าคุณคิดแบบนึงแฟนคุณก็อาจจะคิดแบบนึงคนนึงชอบสังสรรค์กับเพื่อนอีกคนนึงชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างที่ต้องปรับจูนกันค่อนข้างเยอะแต่ใดๆก็ตามเปิ้ลก็เชื่อค่ะว่าถ้าเรารักกันมากพอจับมือกันมากพอสื่อสารกันอย่างจริงจังจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กันมากพอมันจะไปได้นะมันไม่ได้แย่ถึงขั้นว่าเอ้ยแตกต่างแล้วไปกันไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็เปิดใจพูดคุยไว้วางใจแล้วก็ซื่อสัตย์มันคืออ่าเงื่อนไขหรือว่าปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยั่งยืนนั่นเอง มาต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ชัดเจนแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วธาตุไฟนะคะ มาค่ะไพ่บอกว่า self worth อ่ะคุณจำเป็นจะต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆบางทีไอ้การที่เรา ผิดหวังเสียใจหรือเรานอยหรือมีปัญหาความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะเหมือนรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ารู้สึกตัวเองไม่ดีพอก็ได้นะเราถึงกลัวว่าแฟนเราจะแบบไปชอบคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอคุณจะรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วแฟนเราอ่ะคือถ้าเกิดเขาเสียเราไปคือเขาแบบจะสูญเสียของมีค่าไปอะไรประมาณเนี้ยปกติเนี่ยเวลาคนมีคู่นะแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องวิ่งตามอีกคนนึงอ่ะเป็นเพราะว่าเราอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะ ไม่มีค่าเท่าเขาเนอะปะคือเขาดูสูงส่งกว่าเราเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยเออเท่าที่เปิ้ลรู้สึกนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรากลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นเรายังไม่ดีพอกลัวเขาแบบจะไม่เห็นค่าในตัวเราใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดู stable อารมณ์ของคุณนิ่งแล้วคุณมั่นใจในตัวเองคุณจะไม่ไปแบบจับผิดหรือคุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่โอเคแบบห้าถ้วยแบบเนี้ยคือการที่ต้องกลับมารักตัวเองค่ะเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะแล้วมันจะดีกับความสัมพันธ์ด้วยคุณจะไม่ทะเลาะกันคุณจะรู้ว่าตัวเองมีค่าถ้าเกิดเขาไม่เห็นค่าคุณเขาไปเลยจ้าเดี๋ยวฉันก็หาใหม่ได้ที่แบบคนที่เห็นคุณค่าแต่ถ้าเกิดคนไหนเขาฉลาดพอเขาก็จะไม่มีทางเทคุณแน่นอนอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะมีความ stable ทางอารมณ์เนอะและความสัมพันธ์มันจะ long run มันจะแบบว่าอยู่ไปได้ยาวนานอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุไฟค่ะประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks จะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย